เราเคยไปตามเขาอยู่ที่หน้าแผนกหญิงอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นหมอดูอยู่ที่ ฟอร์จูนพี่ว่าไม่รู้เขาจะจำพี่ได้ด้วยหรือเปล่าแต่พี่จะจำเขาได้แม่น
เพราะเราอะ
เพราะเรา
อ้าว
อะไรมันติดตาตึงใจเราขนาดนั้นคะถึงจำได้แม่น
หวังอยู่ไง ก็หวังอยู่ไงก็ คือนางสวย โดนขโมยดวงหรือไม่โดนขโมยดวงอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะเนอะคนที่ไม่เชื่อก็ต้องมองเป็นเรื่องบันเทิงไหมแต่คนที่เชื่อก็มองเป็นเรื่องที่เอาไว้ พึงระวังเอาไว้ว่ามันอาจไปเจอเรื่องราวของหมอดูแบบนี้ได้อะไร
ถามข้อเท็จจริงนะครับว่าเป็นยังไงกับ ถึงได้รู้จักกับหมอดูคนนี้ครับพี่
โอ้มันเป็นเรื่องนานแล้วครับแล้วเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือแบบ พี่ก็ฟังเรื่องนี้แหละนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า ก็เลยไปตามหาว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นคนนี้นะแต่ว่าทุกอย่างทุกคนก็ชี้ไปทางนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยแบบพอดูแล้วก็พี่พอได้ยินชื่อนี้พี่ก็จำชื่อได้อะว่าเฮ้ยแบบคนนี้แบบ คือเราเคยไปตามเขาอยู่ที่หน้าแผนกหญิงอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอแยกย้ายกันไปก็ไม่ได้เจอแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่ว่าก็ยังมีการถามกับเพื่อนว่ายังเจอคนนี้อยู่ไหมชื่อนี้อยู่ไหมเพื่อนก็บอกว่าเจอเขาก็มาเรียน commerce กับคุณนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอแล้วพอตอนหลังเนี่ยเขาก็พอออกจาก commerce ไปเขาก็ไปเป็นหมอดูอยู่ที่ ฟอร์จูนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่รู้จักเรียนกันตอนนั้นนะครับพี่หนุ่มเขามีความเชื่อเรื่องสายมูอะไรพวกนี้
โอ้ยนี่ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ว่าไม่รู้เขาจะจำพี่ได้ด้วยหรือเปล่าแต่พี่จะจำเขาได้แม่น
เพราะเขาสวย
พี่
พฤติกรรม
ฮะ
เพราะเราอะ
เพราะเรา
อ้าว
อะไรมันติดตาตึงใจเราขนาดนั้นคะถึงจำได้แม่น
หวังอยู่ไง ก็หวังอยู่ไงก็ คือนางสวยนาง
พฤติกรรมก็คือมีแบบนี้ไหมฮะ
ไม่มีตอนนั้นเขาเด็กอ่ะคือก็เด็กๆแบบอยู่ม.3 อะไรอย่างเงี้ยม.3
คือก็เป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วแต่
หน้าตาดีเขาหน้าตาดีเขาสวยเลยแหละเขาสวยเลยแหละ
อย่างที่พี่หนุ่มสอบถามคนในวงการบันเทิงมาจริงๆแล้วกับที่ ผู้เสียหายมาเล่าในวันนี้มันมีที่คล้ายๆกันไหม
คืออันดับแรกอ่ะถ้าเกิดจะถามพี่ว่าพี่เชื่อเรื่องนี้ไหมก่อนนะพี่ก็ต้องบอกว่าคือตัวของตัวน้องอ่ะตัวน้องปอยอ่ะเขามีหลักฐานมายืนยันหลายอย่างนะครับอย่างเช่นว่า ตัวสลิปเงินที่มีการโอนให้กับทางหมอดูคนนี้นะครับ มีเรื่องราวที่คนยืนยันได้ นะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ต้องคุยกับเพื่อนก็ด้วยแต่พี่เวลามันหมดเพราะเขาต้องรีบไปขึ้นเครื่องก็เลยไม่ได้ต่อสายหาเพื่อนคือมันมีพยานมันมีหลักฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าปอยเนี่ย คงรู้จักเขาจริงๆแล้วก็คนคนนี้ก็มีตัวตนจริงๆไม่งั้นไอ้การโอนเงินมันคงไม่เกิดขึ้นถูกไหมฮะประเด็นที่สองคือในมุมของการที่ว่าโดนขโมยดวงหรือไม่โดนขโมยดวงอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะเนอะในมุมของ ศาลถ้าขึ้นศาลก็มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากในการที่จะไปตัดสินได้นะครับแต่ว่าในมุมนี้ มันก็ต้องฟังเขาอะคือสำหรับคนที่ไม่เชื่อก็ต้องมองเป็นเรื่องบันเทิงไหมแต่คนที่เชื่อก็มองเป็นเรื่องที่เอาไว้ พึงระวังเอาไว้ว่ามันอาจไปเจอเรื่องราวของหมอดูแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีคนในวงการนะครับพี่หนุ่มเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกับคุณปอยหรือคุณโปแปงไหมครับ
เท่าที่ถามหลายๆคนมาเนี่ยไม่เจอ หลายๆคนยังไม่เจอนะครับแต่ว่า ก็เข้าใจเขานะเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้แบบว่าเจอให้แบบต้องเอาอะไรไปไว้ที่บ้านเลยเขาแค่ไปทำบุญทำอะไรแค่นั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของ เงินค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าไปดูดวงมันก็ต้องมาคู่กับการเสียเงินอยู่แล้วคงไม่มีใครไปดูฟรีแต่อยู่ที่ว่าจะดูแพงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละ
จัดว่าเป็นหมอดูเซเลบคนหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
จัดว่าเป็นหมอดูเซเลบคนหนึ่งเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นคนนี้นะทั้งหมดถ้าเป็นคนนี้ก็น่าจะเป็นหมอดูเซเลบเพราะว่า มีหลายคนที่ตามเขาอยู่
ทุกวันนี้ยังได้ติดต่อไหมคะยังได้ติดต่อ
พี่พยายามติดต่อเขาวันนี้เมื่อวานก็พยายามติดต่อแต่ว่าเขาไม่รับโทรศัพท์เพราะว่าอาจจะเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาด้วยหรือเปล่าเลยก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ส่ง message ไปบอกว่าแบบ นี่หนุ่มเองนะอะไรเงี้ยแบบหนุ่มเองนะ <laughs> แม่หมอนี่หนุ่มเองนะอะไรเงี้ยแต่ยังไม่กล้าบอกอะไรเขาแต่วันนี้เขาคงรู้แล้วแต่ผมว่าเขาจะจำผมได้หรือเปล่าไม่รู้เขาจำพี่ได้หรือเปล่าไม่รู้
จำได้พี่หล่อตอนนั้น
โอ้ยไม่หรอกตอนนั้นก็ไปกันหลายคน แต่ว่าพี่จำพี่เขาจำพี่ไม่ได้แต่พี่จะจำเขาได้แน่ๆเพราะพี่มั่นใจชื่อนี้แล้วในหนังสือรุ่นพี่ก็ไปดูหมดแล้วก็คือคนนี้แหละ